โอ้ โอ้ พี่น้องอุ้ย โอ้ มีแต่ปลาซิวพี่น้องเลย ขาวกู้เลย ไหม โอ้ โอ้ปลาบู นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องลุงป้าน้ายามเช้าครับ คลิปนี้ก็มาเจอผมเช่นเคยครับในช่อง หนุ่มบ้านดอนนครกุดโบสถ์ครับผม วันนี้จะพาพี่น้องมายามกุ้งครับ ใส่มุงตะกุ้งไว้หวาน10หลังครับ ตามห้วยครับ มาใส่หวาน10หลังครับ วันนี้ก็วันที่15เมษายนครับพ.ศ. 68นะครับ วันสงกรานต์นะครับ สวัสดีวันปีใหม่ไทยครับผม ไป จะลงไปยามมุงตะกุ้งครับ เราจะพอได้ก่อยไหม ไปลงมาดูเลยครับ หลังแรกมีตัวอยู่ครับ เป็นปลาซิว หอยเชอรี่ตัวใหญ่เลย ปลาบูปลาบู จะปล่อยปลาบูครับ มาลุ้นหลังที่สองครับ จะมีกุ้งเขาไหม โอ้ปลาบู นะครับ ปลาบู ตัวงามอยู่นะ กุ้งไม่ค่อยมีครับ บูปลาบู ไป มาดูอีกหลังครับ มาดูหลังที่สามครับ โอ้ ไม่มีปลาซิว กุ้งก็มีครับแต่ตัวไม่โตเท่าไหร่ โอ้เขาเยอะอยู่ครับกุ้งหลังนี่ นะครับ หลังนี้เขาเยอะอยู่ครับกุ้ง หมาก็เห่า ไปลุ้นต่อครับ มา ลุ้นหลังที่สี่ครับ หลังที่สี่ ไม่กุ้ง อ๋อไม่ค่อยเข้าเลยครับ มีอยู่ครับแต่ว่ามันเข้าไม่เยอะ ไปดูหลังต่อไปครับ มาลุ้นหลังที่ห้าครับ หลังที่ห้า โอ้ มีแต่ปลาซิวพี่น้องเลย เขากู้เลย ปลาซิวเต็มเลย ปลาซิวก็ปลาซิว ไปมาลุ้นต่อครับ ซิว นี่ครับ เหลือห้าหลังครับ ใส่แยกไปเลยนี่ ห้าหลังนั่นใส่ในห้วยใหญ่ครับห้วยใหญ่ฝั่งนี้ เป็นช่องน้ำมานี่ ออกมาแยกมานี่ครับ เป็น ห้วยเหมือนกันครับแต่มันใหญ่ห้วยกลางนาเขาครับแยกมานี่แหละ ใส่ไปนี่เรื่อยๆครับห้าหลังครับไปมาลุ้นครับ มาดูหลังนี้ครับ หลังนี้ใส่นาท่อครับน้ำไหลเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะเลย ด้านนู้นเป็นหน้าปังครับ มา <laughs> เห็นค่อยมี ไหนกุ้ง สักครู่นะครับ ไหนกุ้งไหนกุ้ง ไม่ค่อยมีครับ แต่ว่าตัวโตๆนะถ้ามีนี่ กุ้งตัวโตครับตัวโตก็ในห้วยอยู่ แต่ไม่ค่อยเข้าครับ ไปอีกสี่หลังครับ ไป ลุ้นต่อครับ แล้วมาลุ้นหลังที่เจ็ดครับ หลังที่เจ็ดหลังที่เจ็ด เป็นตากุ้งเขาเยอะนะนี่นะ น้ำก็แห้งดีครับ นู่น เลยโถไปฝั่งนู้นเป็นหัวใหญ่เนาะ ดูหลังนี้ที กระโดดแตกสวดๆไหม แต่ว่าโอ้รอยเมือกหอยเต็มเลยนะ โอ้พี่น้องมีอยู่ครับ กุ้ง มีแต่กุ้งเลยฮะ ไม่ค่อยเห็นเนาะ นะครับนะ กุ้ง เขาค่อนข้างเยอะอยู่ครับนี่ แล้วก็ตัวงามๆนะครับ ตัวงามๆกว่าในห้วยอยู่ ไป เหลืออีก3หลังสุดท้ายครับ มาดูหลังที่8ครับ หลังนี้โยงลงไปเลยครับ โยงลงไปจาก โถสี่เหลี่ยมเลยครับนี่ มา เข้าไหม โอ้เขาอยู่พี่น้องเดี๋ยวสักครู่นะยกขึ้นมาก่อน โอ้กุ้งเขาเยอะอยู่ครับ สักครู่ครับ กุ้งเขาเยอะอยู่ครับนะ ครับเต็มเลย ตัวงามๆเลยครับกุ้ง อ่ะ เหลือ2หลังสุดท้ายครับนู่นแหละ มาลุ้นหลังที่9พี่น้อง หลังที่9โอ้ โอ้ พี่น้องอุ้ย โอ้โห หลังที่9แม่คักคัก ดูครับ ทั้งกุ้งทั้งปลาซิว เต็มเลย ขาวกุ้งเลยพี่น้อง ยังหลายนะนี่นะนี่ เอ้ย ต้องอย่างนี้แล้ว ว่าดีแท้ๆพี่น้องเอ้ย ถ้าเขาอย่างนี้ถูกหลังนี่ปุ้ยเหมาะแท้ๆ คักคัก เอา เหมาะเหมาะเหมาะ ไป มาดูหลังสุดท้ายครับ เฮ้ย คักคักหลังนี้ มาดูหลังสุดท้ายพี่น้อง โอ้หลังจากกี่นี่หลังที่9นี่หมานแท้ๆขาวกู้เลยทั้งกุ้งทั้งปลาซิวพี่น้องเอ้ย ดูหลังสุดท้ายหลังที่10สวดๆไหม โอ้หลังนี้มีแต่กุ้งครับ กุ้งเขาเยอะอยู่ กุ้งเขาหลายอยู่พี่น้อง หลังนี้เป็นแต่กุ้ง มองไม่เห็นนะพี่น้องนะ กุ้งมันก็ตัวใสๆเดือทีนี้ ไหนนี่ครับ กุ้ง เต็มเลย ตัวงามๆเลยครับกุ้ง หมานๆแบบนี้ ตะวันก็ขึ้นสูงแล้วครับนะ 7:07แล้วครับตอนนี้ ไป เดี๋ยวไปดูสรุปผลงานกันหลดครับ ว่าได้พอได้กอยไหม ครับผม ตอนนี้ก็ยามเสร็จแล้วครับ มุง 10 หลังครับ เดี๋ยวมาสรุปผลงานกันครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ก็ได้ค่อนข้างเยอะเลยครับนี่ ครับ <coughs> กุ้งครับ ปลาซิว ได้หลายอยู่ครับนี่ เต็มเลย นี่ใบไม้ผมใส่ไว้ มันกระโดดครับ ปลาซิวมันกระโดด เวลาขับรถน้ำมันขยโยกนี่ มันกระโดดหนี นี่ ใสๆ งามๆ เลยครับพี่น้อง เอา พอได้ก้อยแกล้มวันสงกรานต์พี่น้องเอ้ย ไม่ต้องซื้อหมูซื้อถึกพี่น้อง <laughs> กินก้อยกุ้งนี่แหละเนาะ นี่ บางคนกลับมาจากกรุงเทพฯ กรุงไทยนี่ เนื้อมงเนื้อหมูนี่ไม่กินนะครับ ไม่อยากกินดอกนี่ อยากกินหมู่กุ้ง หมู่ปลาไหล หมู่ของบ้านๆ ไปอย่างนั้นครับ เนาะ บางทีไปอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยนาน อยู่ในเมืองนาน กลับมาก็อยากกินของบ้านๆ แบบนี้เด้ เคยอยู่เคยกินเนาะ ไปอยู่นั่นจะมีกินกันไหนหรอ มีก็ต้องซื้อเขาเด้ อ่ะ คลิปนี้ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง แล้วจะขออนุญาตกลับบ้านกันครับ ไปหาเก็บกุ้งก่อน ไปก้อยกินครับ ก้อยแกล้ม ก้อยแกล้ม <laughs> อ่ะ เดี๋ยวไงคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับพี่น้อง หาอยู่หากินทางไหนถ่ายดูใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากหนุ่มบ้านดอน นครกุดโบสถ์ครับผม แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม ดีมาก ก้อย ก้อย ก้อย